โอ้โห
ครับดี
โอ้โหโอ้โห
มาแล้วอันเจ้ายกขาขึ้น ยกขาขึ้นเหมือนพี่ดาว นั่นแหละ
สวัสดีครับสวัสดีแม่ซีครับตอนนี้เราก็เอาข้าวโพดมาให้น้องดาวนะครับ
มาจากแจกขาออกมาวิ่ง
อาเจียนตอนกลางวันนะคะ
แจกขาออกมาแจกขาไม่เปลี่ยนเอาไปว่างหมดนั่น
ครับ
อาเจียนออกหมดไส้หมดพุงเลย
พี่เดือนก็เดี๋ยวไปให้
ทั้งฉี่ราดทั้งอ้วก
แล้วพ่อเลยนำให้พี่เดือนเองนะครับผม
แต่
เดี๋ยวให้น้องดาวก่อนนะครับ
เรียนท้องอยู่
ตามคำสัญญานะครับแม่ซีโหต้มกว่าจะเสร็จ ผมให้แม่ผมต้มนะครับ ลุกไปซื้อตั้งแต่ตี 2นะครับโอ้ตีตลาดมืดตี 4ตี 5 นะครับ
เอาครับรอก่อนเร็วครับรอก่อนอยากกินไหมข้าวโพดครับรอ
แล้วน้องดาวก็ต้องแบ่งกินตอนเช้าด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ท้องน้องดาวไม่ค่อยดีไม่อยากให้กินเยอะครับผม
เอารอยังไง ครับรอ สวัสดีครับ
โอ้โห
ครับดี
โอ้โหโอ้โห
เอากลับลงกลับยังไงกลับลงกลับไม่ใช่ขวดกลับลงกลับลง กลับลงกับพี่จะได้สิ่งๆได้กลับพระอาจารย์กลับพระอาจารย์ยังไง
เออโหกราบครับกราบครับโอ้โห
ครับ เอา action จำได้ไหม action
ดูนะครับ ฮึบหนึ่ง
action นั่งลงนั่งลง
ใครกดอ่ะ
นั่งลงด้วย นั่งลง
ฟาง
ไปเอา
ด้วยกันด้วยกัน
ฮึบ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 
ยกขาขึ้น ยกขาขึ้นลูกเร็วจะได้จำเร็วๆพ่อจะให้กินเร็ว
โอ้ดูครับข้าวโพดนะฝักใหญ่มากนะครับแต่ต้องแบ่งให้กินนะครับเพราะว่าน้องดาวท้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแบบสีครับ
รู้อยู่รู้อยู่ท่าสวัสดีนะยกขาขึ้น นั่งลงจับลงแก็บจับลงแก็บจับขึ้นจับ จำได้ไหมนั่งลงนั่งลงจับไม่เอาไม่ท่าสวัสดีนะท่าสวัสดีเอา action
สวัสดีค่ะ
ขึ้น
คุณยายไปเรียน
ขึ้นเลยขึ้นจับลงแก็บ
ลูกไปแล้วค่ะ
จับขาลงแก็บ ยกขาขึ้นจับลงแก็บจำไม่ได้เลยลง
ของ
จับ
<laughs> ตอนนี้กำลังสอนด้วยนะครับ
จับลงแก็บ เร็ว
ก็ให้กินไปด้วยสอนไปด้วยนะครับแลก
จับจับจับลง จับจับลงน้ำ
ก็แลกกับของกินนะครับน้องดาวฝึกแลกกับของกินนะครับ
จับ ครับสวย ครับจับ
โอ้โหท่าครับเนี่ยโอ้โห
หนูไม่ถ่ายค่ะไม่ถ่าย
นะครับ หล่อมากนะครับผม
เอาเต้นให้ดูด้วย
ท้องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับท้องเสียนะครับ
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบเอาเต้นด้วย
สวัสดีค่ะหนูแก้ว
ฮึบ ฮึบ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 จะได้เก่งเร็วฮึบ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 
<laughs> ดูครับเด้าเด้าเด้าครับ โอ้โหนะครับ วางให้น้องดาวกินนะครับผม
หลงกินไม่ได้ลูก
น้องหลงอยากกินด้วยหรือเปล่านะครับ หูเสียงกัดไหม
กินได้กินไม่ได้
เสียงกัดไหม
หลงนั่งของพี่เท้าเลย
<laughs> ดูครับ
โอ้ยจันเจ้าหิวแล้วจันเจ้าหิวแล้ว
หลงนั่งเฝ้าดาวนะครับ
ปีนขึ้นไปทำไม
จันเจ้าก็จะกินนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ปื้มเอาไปให้นะครับ
เอาเจ๊ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหน
ขอบคุณค่ะ
เอายกขาขึ้นก่อนจันเจ้าเอาแบ่งมาให้แม่แป้งอีกมันน้อยโพดนี่ เดี๋ยวแบ่งใหม่เอาจันเจ้ามานี่มานี่มานี่กินข้าวโพดแล้ว พี่หลงกินไม่ได้ครับ พี่หลงครับสวัสดีครับเอ้ยมาแล้วมาแล้วจันเจ้ายกขาขึ้น ยกขาขึ้นเหมือนพี่ดาว นั่นแหละ ยกขาขึ้นเหมือนพี่ดาว เฮ้ ยอมไม่ได้แป๊บเดียว เร็วเร็วเร็วเราก็เจ๋งเร็วเร็วเร็ว มาแป้งมาลูกมา อ่ะเอาขึ้นมาจันเจ้ายกขาขึ้น จันเจ้าขาขึ้นเร็วเอาเร็วเร็วเร็วจะให้กินข้าวโพดเร็วเร็ว แล้วคนเก่งเร็ว อันนี้นี่กินข้าวโพดข้าวโพดฝักใหญ่ๆเลย ยกขาขึ้น ขึ้นเหมือนพี่ดาวเร็ว หนูต้องฝึกตั้งแต่เล็กลูก แน่นอนไหมคะหนูก็เจ๋งค่ะน้องสาวพี่ดาวครับโอ้โหลูกกู
อุ้ยข้างเลยสีกระเหล็ก
เดี๋ยวเอาไอ้อย่างอื่นมาให้แม่แป้งเอาแบ่งให้แม่แป้งอีกมันน้อยโพด
ใช่ค่ะมีคนอื่นก็อมให้ค่ะ
พอแล้ว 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 จันเจ้าเอากล้วยมาให้จันเจ้าก็ได้เอาเนื้อหยังก็ได้ก็ได้เอาใส่น้องกินเอาใส่กระตาหน่อยๆให้น้องกิน
อันกล้วยเพิ่นกล้วยเฮาอยู่พูน
เอากล้วยเฮากล้วยเฮา เดี๋ยวในกระตานี่
ไปเอาไป
จันเจ้ายกขาขึ้นยกขาขึ้นลูกโอ้ยมันมีของกินเนาะ พอขึ้นมาตัวข่อยบาสัน จันเจ้าขาเห็นพี่ดาวกินไหมน่ะพี่ดาวมีความสามารถนะ หนูต้องเก่งเหมือนพี่ดาวครับโอ้โหโอ้โห
จ๋าหนูจะรีบไป
โอ้โหหนูน่ารักครับโอ้ยดูดู ตึกเตะ โอ้ยแม่กับพ่อแม่เนาะ
ที่ลาเต
คนหนึ่งตะฝึกลูกคนอยู่ เตะสะกิดเบาๆครับ
ขอบคุณค่ะพี่เอ็ม
บอกว่าอย่าดื้ออย่าดื้อเอาไปวางไปวางเลย วาง
อ่ะ
ของจันเจ้าก็มีขา
แม่กินกล้วยข้าวโพดก่อน
เอาแป้งกับพ่อแป้งได้ป่ะเนี่ย
นะ
อันเจ้าก็มี อันเจ้าเจ๋งเอาพี่ดาว พี่ดาวของหนูหมดแล้วเหรอ โอ้โหดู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 โอ้โหกินกล้วยก็เก่งค่ะ
กล้วยกินได้แล้ว
อ่ะเพิ่มกล้อง เดี๋ยวไปดูพี่ดาวก่อน
นี่โหหยิบกล้วยกินเองได้แล้วส่วนพี่ดาก็เรียบร้อยนะครับ เกี่ยงตับเพิ่ม
พี่ดาวพรุ่งนี้ก็จะกิน
พรุ่งนี้เช้านะครับจะให้กินเองครับกินรอบเดียวไม่ได้ครับตอนนี้น้องดาวท้องรู้สึกว่าจะท้องไม่ดีเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวของกลางมั่งนะ
แต่ก็ได้กินแน่นอนนะครับแม่ซีครับ
ทยอยกินเรื่อยๆเอา
มาดูฝั่งนี้ครับทีนี้ <laughs> โอ้ยเอ้ยอย่าขวมตะกร้าที่ล่ะ เรียบร้อยเรียบร้อยจะเอากล้วยเรือตะกร้านี่เฮ้ย
แน่ทำไมกินแบบนั้น
เท้า
เจ้าไม่เอา
โอ้ย
เฮ้ย
เอาไปทั้งตะกร้าเลย โอ้ยเอาไปทั้งตะกร้าเลย
เขาให้กินทีละลูก
อันนี้อ่ะ
เขาไม่ได้ให้กินทีเดียวทั้งตะกร้า
ย่ำไหน ย่ำมาของให้สร้างกินต้องให้พร้อมกันให้มันจะเป็นสร้างมันจะไม่ได้เครียด
ได้ครับผม
ให้กิน ด้วยกัน
นี่นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะเอาไปให้พี่เดือนนะครับผมให้พ่อเรือนเอาไปให้นะครับแบ่งก่อนนะครับ แน่นะครับตอนนี้พ่อเรือนก็เอาไปให้พี่เดือนแล้วนะครับผม
ย้อนดูคลิปน้องดาวตอน
นี่ก็เป็นของแม่แป้งนะครับ
ใช่ค่ะ
นั่นนั่น
เอาแม่แป้งไปแย่งลูกกินอีกแล้
แป้งนะครับตอนแม่แป้งหมดแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมอนุญาตเดินไปเอาตะกร้าก่อนนะครับ
ว
มานี่ ลูกกับแม่แย่งกันกินนะครับโอ้โหนะครับ
สัญเจ้าได้สักลูกไหมล่ะ
เครียดแล้วสดแล้ว ต้นแม่ละบาทนี่
สวัสดีค่ะพี่ข้าวหอมพี่ไหมหอดใสแล้วเนาะ
ฮึบโอ้โห โอ้โหโอ้ยไป
พี่ไหมออกจากกรุงเทพได้ยัง
นะครับผม เอาอะไรไปลอง
ยังออกจากกรุงเทพไม่ได้เหรอพี่ไหม
ยืมแนวหลอก
โอ้โห สระบุรีรถติดอยู่นะคะน่าจะได้ เปิดเลนพิเศษปีนี้
อันนี้เยอะส่วน มาละแป้งมาละแป้งมา
ได้ครับ กินยาปะ
อ่อนมืออื่นเสาแทนรถติดมาก
ไปกินยาปะ
รถติดค่ะโอ้ถ้าเป็นหนูนะพี่ไหมหนูอ้วกแตกเลยนะ
ตอนนี้พี่ปื้มเอาแป้งไปผูกนะครับ
เข้าไปใกล้ๆก็ได้ตัว
ถ่ายคลิปถ่ายใกล้ลูกมันจะได้เห็นภาพชัดเจน
เฮ้ยเอาออกเร็ว หนีเร็วหนีเร็ว
หมด
รถติดมากเลยเนาะ คนเริ่มออกเดินทางแล้ว รถติด
เสร็จแล้ว
มันเรา
FC มาด้วย
นี่นะครับผม
300 กว่าคัน
โอ้โหแสดงว่า FC เป็น
แล้วก็ลืม
ปีใหม่นี้ขอให้
เจ้าวันนี้มา
มีความสุขนะครับ FC อย่าลืมท่องเที่ยวแวะมาหาน้องดาวเด้อ
แล้วกันตัวยู่ดิ
ช่วงนี้น้องดาวออกงานบ่อยนะ FC เป็นผู้บ่าวแล้ว
เสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับที่
แต่ไม่ต้องได้กักบริเวณนะไม่ต้องได้กักตัวนะแต่กักบริเวณ
เขาเรียกอะไรสนับสนุน ข้าวโพดมาให้นะครับผม
<laughs> กักบริเวณหมายถึงอยู่ล็อกในไงอยู่ล็อกในพระเอกเนาะกว่า FC จะได้เจอเนาะ
ส นับสนุนข้าวโพดมาให้บ้านดาวเคียงเดือนนะ 50 ตะกร้าขอบคุณครับผมทำตามสัญญานะครับแม่แม่ครับสวัสดีครับผม
โอ้ผมเห็น FC ลง TikTok กันผมไม่ได้ เข้าไป